มาแล้วครับประกายครับ ผลงานทีมงานลอกลั่นคันหมานครับวันนี้
โอ้บุรุษของเขาจริง
เข้ามาแล้วหนึ่งครับ
นั่นน่ะเข้มนะ โอ้ยลูกศิษย์โอ้ยอื่นผิด
นี่แหละครับบรรยากาศยามเย็นครับพี่ๆตกปลากันนะครับวันนี้ เราก็มาดูบรรยากาศตกปลากันยามเย็นครับวันนี้หนองปลาไหลครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
อ่ะเยอะแล้วครับเยอะแล้วยามเย็นครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยพี่ๆบอกเรียบร้อยครับปลาตะเพียนครับ ดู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 ผลงานครับดูผลงาน
ผมเอาหันผมเอา
โอ้ยมีผลงานไหมครับโอ้ยดูดูตัวครับดูตัว ดูตัวก่อนครับโอ้ยผลงานครับ ปลาตะเพียนครับน่าจะโดนชะโด งาบครับวันนี้หมานหมานครับหมานหมานหมานไหมครับพี่วันนี้
ลงครับ
อ๋อเพิ่งมาครับเพิ่งมาวันนี้ เป็นไงครับฝั่งนี้
มาครับ
โอ้ยเพิ่งมากันนะครับ พี่ๆก็เพิ่งมากันนะครับเราก็เพิ่งจะมา เพิ่งจะลงเบ็ดกันเลย ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยครับวันนี้ โอเคครับ อ่าขอบคุณมากครับมันหมานเหมือนกันครับพี่
ครับมันหมานครับ
มันหมานครับมันหมาน โอ้
ไปไปเออไป
ดูไซส์ครับดูไซส์
มันเบิ่ง
ดูไซส์ครับดูไซส์ เพื่อนๆดูไซส์ครับ
อ๋อใส่นั้นไม่ได้ครับต้องมึงใส่เพียบเพียบ
อ๋อ
มึงก็ช่างไว้แล้ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ช่องสตอรี่ สายลุยครับผมวันนี้ เราก็นั่งเรือกัน จะขึ้นแพนะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันหนึ่งคืน กับอีกหนึ่งวันครับวันนี้ พรุ่งนี้เราก็จะอยู่อีกหนึ่งวัน มาดูครับบรรยากาศยามเย็นครับวิวหนองปลาไหลครับ กลางแม่น้ำนะครับวันนี้ เราก็มาอยู่กัน กลางแม่น้ำเลย ถ้าชอบ คลิปแบบสายลุยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเย็น
เดี๋ยวออกมาเป็นหัว
ดูนายพรานเราจะพา พายเข้า เทียบท่าครับวันนี้ เราก็มีช็อตเด็ดไปแล้วหนึ่งช็อต สงสัยจะได้ตัดกันคืนนี้นะครับ
มีไอ้แบบสำรอง
ขึ้นมาหนึ่งแล้วครับ ขึ้นมาหนึ่งศพ
เป็นหนึ่งตัวหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัวครับ โอ้ สงสัยจะได้นี่แหละครับข้าวเย็นวันนี้ ได้มาหนึ่งตัวแล้ว มาแล้วครับประกายครับ ผลงานทีมงานลอกลั่นคันหมานครับวันนี้
โอ้บุรุษของเขาจริง
หัวหน้า
เข้ามาแล้วหนึ่งครับ
หัวหน้า
อันนั้นน่ะเข้มนะ
โอ้ยลูกศิษย์โอ้ยเอื่นผิดโอ้ยเอื่นหัวหน้าไม่อยากเป็นหัวหน้าโอ้ย
ไฟเงี้ย
อันมันนั่นเด้อเอาคิมเอาคิม
มาแล้วครับมาแล้ว
ออกแล้วมันออกจากปากแล้ว
ไซส์ประมาณสามครับ
เสร็จแล้ว
น้ำโลกว่าๆ
ไซส์สามครับไซส์สาม
ไปลงกระชังไปเลย ลงกระชังเลย
จะไปจกปากเลย ปากกัดบ่ เออ
กัดดิ เอ้ยจกจกคาง จกไอ
เอา
เออเออ
ว่าว่าว่าเอาคิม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 
ยิ้มหนีบก็ได้
เอาคิมเอาคิม คิมว่าหันไหม
เออจกเหงียกมัน
อุ้ยมันบ่แม่นไส้สามเด้นี่
สาม
ใส่บ่ได้
มันสีเขาสี่ผุนตัวนี้
เออกับสามก็ลงกวนนี่แหละ
ว้าว
ลงกระชังบ่
ลงกระซังลงกระซัง
ฮัดฮัด
จับอัน
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ไซส์มาตรฐาน แต่เซียนปลากายเรายังยังเงียบๆอยู่ครับวันนี้ ดูหน้าตา ยังเงียบยังยิ้มแฉ่งอยู่เลยครับ
เอาลงจังซี่เลยดิ
แต่แต่ฟัง ล่าปลานินก็
ดากหัวไป
ได้ทั้งปลานินทั้งปลากายครับแต่เซียนปลากายเงียบปิดเลยครับวันนี้
อัน
อันดัก
ไปซิ
อันดักว่ายานไม่ได้ยานขาดแต่ว่าดากเนี่ยพอมาแล้ว
กินข้าวก่อนเด้อ
เก็บภาพบรรยากาศเผาปลา อาหารเย็นครับอาหารเย็น ปลาเผาครับวันนี้ อาหารเย็นครับวันนี้
เฮ้ยโอ้ยนี่วัดยังหนักครับ แบบนัก